สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาแนะนำร้านกาแฟสายลีนนะครับวันนี้ ร้านเขาก็จะมีเครื่องบด เครื่องชง เครื่องชั่ง ครบครันนะครับ เหมือนร้านใหญ่ๆ แต่ร้านสายลีนเขาจะเปิดเป็นออนไลน์นะครับ ขายในหมู่บ้านก่อน ยังไม่มีหน้าร้านนะครับ เพื่อนๆที่รออยู่อดใจสักระยะหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำขั้นตอนการทำกาแฟให้ดูนะครับ ว่าจะเหมือนร้านใหญ่ๆไหมครับ หลังจากเราผ่านการบดมาแล้วเราจะเข้าเครื่องชงเลยนะครับ ช็อตกาแฟก็จะได้ตามมาตรฐานสวยงามครับ นมที่ผสมแล้วก็ใช้เป็นนมโคแท้ๆนะครับ ทำการสตีมนมให้มีความนุ่มนวลหอมและกลมกล่อมครับ หลังจากผ่านกระบวนการทำเสร็จแล้ว เราก็จะใส่แก้วและ packing เตรียมส่งลูกค้าครับ กาแฟเราจะทำแบบไม่หวานมาก เราเน้นเรื่องสุขภาพของลูกค้าครับ ทำเองส่งเองถึงมือลูกค้าแน่นอนครับ เอาไว้วันไหนมีร้านแล้วจะชวนเพื่อนๆมากินที่ร้านนะครับ ขอบคุณครับ